เที่ยวได้ง่ายมากแค่ใจพร้อมก็ไปไม่ต้องรอใคร ก็ออกเดินทางได้ภูเขาเขียวหรือทะเลฟ้าไม่ว่าเส้นทางจะพาไปที่ใดขอแค่หัวใจยังอยากรู้จักโลกใบนี้เที่ยวได้ง่ายมากแค่ใจพร้อม
ตอน เปิดตำนานหญิงงามเมือง ผู้สร้างวัด
ย่างก้าวเข้าประตูซุ้ม เสียงกระซิบแห่งอดีตในวัดที่ถูกสร้างด้วยเงินจากแรงปรารถนาลับสุดยอด
ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ วัดคณิกาผลหรือที่เรารู้จักกันดีในนามวัดย่าแฟงนั่นเองครับ
รายการเที่ยวได้ง่ายมาก จะพาคุณไปมูกัน สำหรับความศักดิ์สิทธิ์ของย่าแฟงจะเป็นยังไง ติดตามชมกันได้ใน อี พี นี้ครับ พี่ตีก่อนที่เราจะไปไหว้ย่าแฟงกันเนี่ย เราต้องทำอะไรกันก่อนบ้าง
เอ่ออยากจะก่อนอื่นเนี่ยอยากจะขอแนะนำก่อนเลยว่าวัดย่าแฟงเนี่ยบริเวณจุดนี้นะครับ แต่เดิมเนี่ยเราเราจะเรียกกันว่าตอกเต๊าหรือย่านโคมเขียวในสมัยรัชกาลที่สามนะฮะซึ่งในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยย่านเนี้ยเป็นย่านที่โด่งดังมีบุรุษเนี่ยจะมาชำเรากันเยอะ คงจะทราบกันดีว่าชำเราคืออะไรเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ สถาปัตยกรรมของที่เนี่ยจะดูลักษณะเป็นสมัยรัชกาลที่สามมากเพราะว่าจะเป็นรูปแบบแนวจีนผสมไทยนั่นเอง แล้วในพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยมีพระประธานสำคัญเลยก็คือหลวงพ่อทอง
ถ้ามองจากภายนอก โบสถ์ของวัดคณิกาผล อาจดูเรียบง่าย ไม่หวือหวาเหมือนวัดใหญ่ในเมือง แต่พอคุณก้าวเข้าไปใกล้ๆ คุณจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ที่ลึกและจริงกว่านั้น พระอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นตามคตินิยมในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นงานสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์ มีหลังคาจั่วซ้อนสองชั้น หน้าบันและชายคา ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น ที่ยังหลงเหลือให้เห็นถึงความประณีตแบบดั้งเดิม มีการซ่อมแซมและทาสีใหม่ในช่วงหลัง แต่ยังคงโครงสร้างและเสน่ห์ของยุครัตนโกสินทร์เอาไว้ครบถ้วน จุดที่น่าจับตามองที่สุด คือภายในพระอุโบสถ ซึ่งมีการออกแบบให้พระประธานหลวงพ่อทองคำ ประดิษฐานอยู่กลางบุษบกสีทองเด่นสง่า เหมือนเพชรที่วางอยู่กลางหีบสมบัติ องค์พระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัยขัดสมาธิเพชร แม้ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่กลับดึงสายตาได้ทันทีด้วยองค์พระ ที่เคลือบทองอร่ามทั้งองค์ บางคนเล่าว่า องค์นี้มีอายุกว่า แปดร้อย ปี และถูกเก็บรักษาอย่างดีมาตลอด แถมด้วยการจัดแสงภายในโบสถ์ที่ส่องกระทบองค์พระพอดี ทำให้รู้สึกราวกับว่า พระกำลังเปล่งรัศมี
นอกจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทองคำแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อมีวิหารข้างๆด้วยเป็นยังไงกันบ้างพี่ตี
ก็วิหารข้างๆนะคะก็คือเป็นวิหารหลวงพ่อทองดำนะครับที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามเป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนปิดทองนะครับผมซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณโอได้เห็นเนี่ยที่เนี่ยจะให้ความสำคัญกับพระอุโบสถมากกว่าพระวิหารเพราะฉะนั้นเนี่ยพระวิหารก็เลยค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กกว่าแต่พระพุทธรูปด้านในเนี่ยมีความใหญ่โต
โอเค
มากเลยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน
ป่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในกันครับ
วิหารหลวงพ่อทองดำตั้งอยู่ถัดจากพระอุโบสถของวัดคณิกาผล เป็นอาคารทรงไทยประยุกต์แบบเปิดโล่ง ภายนอกดูเรียบง่าย แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความขลัง องค์หลวงพ่อทองดำเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ สร้างด้วยโลหะรมดำทั้งองค์ ประทับนั่งขัดสมาธิ แววตานิ่ง สงบ แต่มีพลัง เหมือนสามารถมองทะลุจิตใจคนได้
นอกจากองค์พระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธรูปหลักที่ในพระวิหารพระวิหารแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีพระพุทธรูปยืนนะศิลปะแบบเขาเรียกว่ารัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับซึ่งจะสังเกตได้จากตัวจีวรของพระพุทธรูปเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับจีวรพระในสมัยรัตนโกสินทร์เลยก็คือเป็นเขาเรียกว่าแบบพระราชนิยมนะก็จะจีวรจะมีลักษณะคล้ายๆว่าจะมีลวดลายดอกไม้นะอยู่ตามจุดต่างๆค่ะ
พี่ตีอุ๊ยทำไมแอบมีลมพัดเบาๆเมื่อสักครู่นี้ที่
ทำไมคะ
record ไปปรากฏว่าไมค์ wireless มีปัญหามีการช็อตเกิดขึ้น
ใช่
เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่เอ๊ะเนี่ยสงสัยว่าหญ้าแฟงเนี่ยมีเฉพาะที่วิหารแห่งนี้แต่ว่าในโบสถ์อ่ะไม่มีหญ้าแฟงเลยเพราะอะไรเหรอพี่ตี
ค่ะ ค่ะ อ่าอยากจะให้ความรู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะที่เนี่ยอย่างที่เคยเกริ่นบอกไว้ก็คือให้ความสำคัญกับพระอุโบสถมากกว่าพระวิหารเพราะฉะนั้นพระวิหารก็เลยมีความหลังเล็กกว่าและที่สำคัญด้านในก็ประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อทองดำในสมัยรัชกาลที่สามซึ่งวัดนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่สามถูกต้องไหมคะ
อ๋อใช่ใช่
และอีกอย่างหนึ่งพี่โอ๊ตทราบไหมคะพระอุโบสถทำหน้าที่อะไรคะ
โอ้มีทั้งสวดมนต์มีทั้งงานบวชนู่นนี่นั่นเยอะมากๆเลยพี่ตี
ใช่ค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าเริ่มตั้งแต่งานสวดบวชตายกันเลยนะคะก็คือ
โอ้
functional ของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระสงฆ์ทำสังฆกรรมอยู่ในพระอุโบสถเพราะฉะนั้นสตรีควรจะอยู่ด้านในไหมคะ
โอ้ไม่ควรเนาะไม่ควรเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอ่อนำ <clears throat> ในส่วนของเทวรูปหรือรูปปั้นของย่าแฟงเนี่ยมาประดิษฐานไว้ที่พระวิหารด้วย
อ๋อ
ตรงจุดนี้
แล้วที่สำคัญอ๋อมีจุดที่ไหว้ย่าแฟงอีกหนึ่งจุดซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเราตามไปไหว้กันเลย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ย่าแฟง หญิงที่คนสมัยนั้นเรียกเธอว่าคณิกา แต่เธอกลับสร้างวัดให้คนกราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ ศาลย่าแฟงอยู่ในวัดคณิกาผล เป็นศาลเล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยพลังศรัทธา ตั้งขึ้นเพื่อระลึกถึงแม่แฟง ผู้หญิงในยุครัชกาลที่สาม ที่ใช้เงินเก็บจากอาชีพโสเภณี สร้างวัดถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก หลายคนเรียกเธอว่าหญิงบาป แต่สิ่งที่เธอทำกลับเป็นบุญใหญ่ที่ไม่เคยมีใครลบล้างได้ ศาลนี้มีรูปหล่อครึ่งองค์ของย่าแฟง มีคำจารึกบนฐาน และเต็มไปด้วยพวงมาลัย หมากพลู น้ำแดง น้ำอบ คนมักมากราบขอพรเรื่องความรัก การงาน ความสำเร็จ เพราะเชื่อว่าย่าแฟงเห็นใจคนที่เคยผิดพลาด และพร้อมช่วยให้ลุกขึ้นใหม่อย่างสง่างาม
สิ่งหนึ่งที่โอสัมผัสได้พี่ตี
ค่ะยังไงคะ
ไม่ว่าจะมาครั้งนี้หรือครั้งไหนๆจะมีเป็นลักษณะของเงาหญ้าที่ออกมานุ่งขาวห่มขาวแล้วย่าบางทีย่าก็มากระซิบว่าต้องทำอย่างไรบ้างให้พรอะไรบ้างขนลุกเนี่ยตอนนี้ก็ขนลุกแล้วพี่ตีอ่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เท่าที่สังเกตนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เอ่อได้สำเร็จผลเนี่ยก็ก็จะมีของมากราบไหว้บูชานะคะเช่นหลักๆเลยก็คือธูปเทียนหมากพลูนะคะแต่คนที่สำเร็จสำเร็จจริงๆจังๆเลยเนี่ยก็ด้านในจะเห็นนะคะก็จะมีในส่วนของเสื้อผ้าชุดไทยนะคะพวกเครื่องสำอางต่างๆรวมถึงเอ่อเครื่องหอมไม่ว่าจะเป็นน้ำอบหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวกน้ำปรุงหรือว่าน้ำ เอ่อน้ำที่มีกลิ่นหอมนะคะเพราะย่าจริงๆอ่ะยังเป็นสตรีอยู่สตรีก็ยังมีความที่อยากรักสวยรักงามอะไรประเภทนี้นะคะ
อืมครับ พี่ตีนอกจากการไหว้ย่าแฟงแล้วได้ข่าวว่าที่นี่ยังมีอีกหนึ่งจุดลับ
ค่ะ
secret มากๆเลย
ค่ะ
ที่จะต้องมาไหว้นั่นก็คืออะไรอ่ะพี่ตี
จะเรียกว่าเป็นศพที่ไม่เน่านะคะของคุณยายท่านหนึ่งเราจะเรียกกันว่าอาม่านะคะก็คือฮวยหน่อยมากนั่นเองนะคะ
โอ้ จริงเหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะพี่ตี
ค่ะเดี๋ยวเราเดินบันไดด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวตามไปมูกันเลย
เชิญค่ะ
ศาลหัวน้อยมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคให้ความเคารพโดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภและเลขเด็ด หัวน้อยมาหมายถึงย่าบัวงาม เป็นโครงกระดูกผู้หญิงที่ถูกขุดค้นพบในสภาพสมบูรณ์ระหว่างการก่อสร้างวัด ด้วยความเชื่อว่าเป็นร่างของผู้หญิงที่มีความศักดิ์สิทธิ์ จึงได้สร้างศาลเพื่อบูชา
อุ้ยตอนนี้รู้สึกใจสั่นเลยพี่ตีเหมือนกับแบบย่ากำลังพยายามสื่อสารเหมือนกับว่าเขาน่ะอยู่ด้านหลังแล้วที่สำคัญเหมือนกับว่าพออยู่ด้านหลังแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
แอบน้อยใจนิดนึงว่าไม่ค่อยมีใครมาไหว้แกเลยแกก็อยากให้แบบว่ามาถวายอานิสงส์จากการทำความดีอานิสงส์จากการทำบุญไม่ว่าคุณจะไปทำบุญที่ไหนก็ตาม
อืม ค่ะ
คุณมาที่นี่เลยอุ้ยยิ่งพูดยิ่งขนลุกคุณมาทำบุญที่ไหนมาบอกกล่าวย่าแล้วย่าก็จะได้อนุโมทนาพอย่ามีพลังปุ๊บย่าก็พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณพี่ตีว่าไงบ้าง
อืม อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ก็จริงๆแล้วอะค่ะบุญกุศลน่ะวิญญาณเขาเรียกว่าโลกหลังความตายอะนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะโลกหลังความตายสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะกับเขาในโลกหลังความตายก็คือบุญกุศลเพื่อเขาที่จะได้ปรับภพภูมิแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ดีหรือว่ามีความสุขหรือกลับมาช่วยลูกหลานนะคะอย่างที่บรรพบุรุษที่จากเราไปนะคะของคนจีนอย่างอาม่าเนี่ยเป็นคนจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาม่าก็ยังคอยคุ้มครองคนในตระกูลของอาม่ารวมถึงแผ่ไปแผ่ไปให้กับคนอื่นๆด้วย
อ๋อ ที่นี่ไม่ใช่เพียงที่สำหรับสักการะแต่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของชีวิตคนที่เริ่มต้นใหม่ไม่บริสุทธิ์แต่เลือกสร้างคุณค่าให้หัวใจเปลี่ยนอดีตเป็นอนาคตที่พร้อมส่องแสงวันนี้เที่ยวได้ง่ายมากต้องขอขอบคุณพี่ตีมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่มาเป็นเกสพิเศษให้กับรายการนี้นะครับแล้วก็หวังว่าความรู้ที่ตีให้กับผู้ชมไปเนี่ยก็คงจะได้มากได้น้อยนะครับแต่ขอสำคัญเลยนะครับตั้งใจมาแล้วก็มากราบไหว้นะครับในส่วนของพระอุโบสถพระพุทธรูปสำคัญรวมถึงย่าแฟงซึ่งเป็นผู้หญิงที่เหมือนได้กับเป็นคังคุไบในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ
เราทั้งหมดของวัดคณิกาผลพบกันใหม่กับรายการเที่ยวได้ง่ายมากมาทำไมก็ไม่รู้แต่กลับไปโคตรดี
เทวาสุคน น้ำอบผสมน้ำมนต์แท้ หอมแต่มีพลัง ศักดิ์สิทธิ์ทุกหยด เสริมมงคลทุกวัน เทวาสุคน หอมระดับเทพ